สวัสดีค่ะ มาเด้อค่ะ มากินบุญเดือนสี่นำกัน โอ้ย อาหารงานบุญได้เนี่ย อันนี้เพิ่นเฮ็ดบุญบ้านค่ะ อ่า บุญบ้านเป็นเป็นบุญส่วนตัวบ่แม่นบุญหมู่บ้านเนาะค่ะ เจ้าภาพเพิ่นก็ให้ห่อมาโอ้ยหลายจนได้เอามาแจกเพื่อนบ้านได้อค่ะ เปลืองถุงมากงานบุญแบบนี้ น้ำข้าวปุ้น อันนี้แกงเผ็ดค่ะ แกงเผ็ดนี่อาจจะเปิดชิม แต่ว่าข้าวปุ้นนี่สิกินแน่นอนค่ะ เพิ่งได้กินข้าวปุ้นแบบนี้ ตั้งแต่มานะคะ มาอยู่เมืองไทยช่วงสี่ห้าเดือนแล้วค่ะ เพิ่งได้แกะแบบนี้กับเขา อืมอาหารวันนี้บ่ได้อั่นบ่ได้ลงทุนเลยค่ะ แต่ว่าอั่นมาเฮ็ดคลิปเนาะค่ะ หาหมู่กินเซยได้โอกาสหาเพื่อนกินค่ะปกติปากินอาหารง่ายๆเนาะค่ะ ถ้าอาหารงานบุญก็จะเยอะหน่อย เพราะว่าทีมงานเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดหลายนะคะ แล้วเพิ่นก็เอาไว้แจกไว้ทานคนเนาะ ลมพัดลมแห้งค่ะ อันนี้เพิ่นก็สิสั่งแบบมาเฉพาะใส่งานเพิ่นเนาะค่ะ อืมกลิ่นสดใหม่ บ่มีผักเด้อค่ะ ผักป่านนี้ช่วงนี้มันใกล้เที่ยงแล้วนะคะผักเช้าละอาหารปลาแช่น้ำแข็งไว้อยู่ในซ้ำกะละมังค่ะ มีน้ำแข็งมีแตงโม มีน้ำข้าวปุ้นกินแล้วแล้วก็สิพักผ่อนมื้อแลงไปต่อบุญสำเภาอะค่ะ งานหมอลำแล้วบ่น้อบัดนี้นะขอใส่ปาก ฟันกัดนะคะลางเทื่อก็แกะบ่ได้ได้ย่างค่ะ มันสิแกะยากเนาะค่ะ แล้วมันโดนกะทิมันปลาปลาเข้มข้น ลูกชิ้น โดนบี้ไปแล้ว ใส่บ่หมดนะคะ มันกะทิ ผู้ใด มักแบบว่าน้ำยากะทินะคะบ้านเฮานี่สะใจ อยู่ภาคอีสานเพิ่นเฮ็ดน้ำกะทิแซ่บเด้อค่ะ โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ อันนี้เป็น ข้าวต้มมัด อันเดียวกันบ่เนาะค่ะ อาจจะอันเดียวกัน แต่อันนี้เพิ่นแบบแกะแล้วปรุง น้ำตาลแล้วก็มะมะพร้าวนะคะเนาะ ช่วงนี้ฮ้อนค่ะ ยังมื้อแลงไคแน่ แต่ไปออกไปข้างนอกได้ยังมื้อแลงน่ะ อันเฮ็ดอันน้อยๆไว้นะคะเป็นนะคะค่ะ อืม ข้าวต้ม ทางภาคอีสานก็จะเป็นแบบนี้ แต่ว่าอันนี้อันน้อยๆนี่หัวแต่เห็นค่ะ ซิมก่อน ไม่ได้กินหลายปีแล้วเนี่ย อืม แซ่บตามสไตล์ ข้าวต้มหัวงอก อืม ช่วงนี้มันจะเป็นอากาศร้อนค่ะ เมื่อวานเนี่ยร้อนกว่านี้มื้อนี้ค่อยมีลม แล้วเหมือนจะมีพายุ เมื่อวานนี้ปะออกจากห้องบ่ได้เลยค่ะ ออกจากห้องนอนมา มาปะทะห้อง ห้องนี่แหละค่ะ เป็นห้องรับแขกนะคะห้องโถงเนาะ ร้อนเลยค่ะ โอ้โห บ้านนี้ยังบ่ได้รีโนเวทเนาะค่ะถ้ารีโนเวทแล้วมันก็สิบ่ร้อนปานใด มันก็สิแบบ อาจจะได้มีแอร์ในห้อง ห้องนั่งเล่นนะคะ แต่ถึงบ่มีเราก็อยู่ห้องที่แบบมันมีความเย็นเนาะค่ะได้อยู่ ลางประเทศนี่แปลว่า เพิ่นเฮ็ดงานยามมื้อคืนเนาะค่ะเพราะว่าแดดมันร้อนหลาย บ้านเรานี่ อาจจะเป็นจั่งซั้นในอนาคตก็เป็นไปได้เด้อค่ะยามมื้อวันนี่ออกไปไสแบบมันร้อนน่ะค่ะช่วงมีนาเมษาเนี่ย อืม คันมีถั่วงอกเนาะค่ะมันก็สิกินยากหน่อยจักหน่อย กะหล่ำกับถั่วงอกกับถั่วเนาะแนวกินกับข้าวปุ้น แต่ว่าอันนี้แม่เพิ่นอันเอามาเนาะค่ะปาก็ ปาไปแบ่งเอาในตู้เย็นแม่ แม่บอกว่ามาเอาอาหารเด้ออาหารงานบุญเพิ่นหลายหลายแม่ว่าปาก็เลยขับรถขึ้นไปเอาเลยได้มาเป็นคลิปคลิปหนึ่ง วิถีชีวิตปกติเลยเนาะค่ะ ลางเทื่อปาอยู่คนเดียวปาก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังยาก มื้อเช้านี่ปากินอิหยังขนมมัน ในร้านสะดวกซื้อไหมคะ ไส้ ไส้เผือก กับกาแฟแล้วก็ เครื่องดื่ม พัดลมก็บ่อยากดีเลย บ้านยังบ่ลงโตอยู่ค่ะ คือจะเปิดได้ก็เปิดได้ คือจะเปิดบ่ได้ก็บ่ได้ซะงั้นเดี๋ยวเหงื่อปากก็ออกแล้วค่ะ นั่งกินข้าวอยู่นี่เหงื่อซกเลยก็บ่เปิดพัดลมเนี่ย กินเอาแห้งไปงานบุญค่ะ บุญสำเภา เดือนเพ็ญอำนวยพรเพื่อนว่า แสงสีเสียงอลังการ เฮ็ดคลิปนี้แล้วก็สิอัปโหลดทิ้งไว้แล้วก็ ไปงานบุญจ้ะค่ะเจ้าของ สดชื่น บ่สดชื่นแต่แต่อากาศนั่นแหละค่ะ ขวดน้ำแบบนี้ อยู่ทุกมุมบ้าน น้ำกับน้ำแข็งน้ำแข็งก็ละลายเร็วค่ะ เพิ่งได้อยู่มีนาเมษา ปีนี้นะคะหลังจากที่ไม่ได้อยู่เมืองไทยช่วงนี้เป็นเวลานานแล้ว เพิ่นเฮ็ดแบบรสชาติพอดีพอดีค่ะ ถ้าคนกินเผ็ดบ่ได้นี่ก็สิกินได้สบายแบบ คือเพิ่นเฮ็ดพอดีกะพอดี ขณะเฮ็ดใส่งานบุญเฮ็ดงานส่วนรวมนะคะ อาหารในส่วนรวมกินเยอะๆหลายๆคน เป๊ะมาก ตั้งแต่คลิปปลากินก้อยนะคะ อาการบ่ค่อยดีเลยค่ะ กินเนื้อดิบนี่โอ้ อายุสี่สิบนี่เป็นไปทั่วเนาะ สี่สิบอัพเนี่ยต้องระวังอาหารการกินนะคะ ผู้ใดอยู่อุดรก็สิรู้จักตำบลสำเภานะคะ ตำบลใหญ่อยู่ งานสำเภา สิเจอผู้ใดโดยบังเอิญเนาะ <laughs> puppy love ก็อยู่ทางนั้นเลยค่ะ ทุกคนก็ต้องมี puppy love เนาะ สมัยวัยรุ่นก็สิมีซุคนนะคะ แต่ก่อน puppy love แบบเบาๆแบบเขียนจดหมาย จดหมายน้อย พับน้อยๆย่างสวนกันยื่นให้กันนะคะ มาฮอดซุมื้อนี้คือสิจำกันบ่ได้ดอก ย่างมือชนกันก็สิจำกันบ่ได้ปานใดดอก แต่ละคนน่ะ ใหญ่ขึ้นมาก็ลางเทื่อก็โอ้ เค้าโครงเดิมก็สิเหลืออยู่เนาะ อันนี้อิหยังอะ ว่าทายว่าเป็นข้าวเหนียวค่ะ เพราะว่าเพิ่นจะนิยมห่อข้าวเหนียวใส่เนี่ย ใส่ตองก็ดีเด้อเนาะ แต่ว่าก็อันนี้มันก็สิสะดวก เป็นข้าวเหนียว ป่นก็มี แต่ว่าป้าบ่ได้เอามาจากบ้านแม่ แม่บอกแบ่งป่นมานำแหน่ ป้าก็บอกโอ้เท่านี้ก็พอแล้ว ป้ากินบ่หมดค่ะ เอามาเท่านี้ล่ะ กินคาบเดียวเดี๋ยวมื้อแลงก็ไปกิน หากินลูกชิ้นอยู่งานบุญ หากินอิหยังล่ะ อาหารงานบุญช่วงนี้ก็ทั่วไปนะคะ ก็สิมีตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งบ้านบ้านนี่ก็สิแซ่บเด้อค่ะ แต่ว่าท้องบ่ดีตั้งแต่กินเนื้อพู้นล่ะค่ะ ตั้งแต่คลิปกินเนื้อพู้นล่ะ รู้สึกว่าท้องบ่โอเคเลย สงสัยจะได้ ได้ระวังในการกิน กินน้อยลงหรืออาจจะหยุดกินไปก่อนนะคะ โรคภัยไข้เจ็บลางเทื่อเราก็บ่ต้องท้าทายมันก็ได้เนาะ ถึงเวลามันก็ ก็เสี่ยงที่จะเป็นอยู่เนาะ ด้วย ด้วยอายุ ความแข็งแรง ภูมิต้านทานร่างกายเนาะค่ะเนาะ อืม เหลืออันนี้ถุงหนึ่งแล้วก็ขนมจีนต้องแพ็คใส่ตู้เย็นแล้วค่ะเพราะว่า บ่ใส่นี่บ่ได้ ช่วงนี้ บูดเร็วมาก นี่อันนี้อันนึงค่ะ อันนี้อร่อย โรยน้ำตาลใส่อีกสักบ่ค่ะ ไอติมก็มาขายแต่ว่าเสียงแปลกๆ แต่กี้แต่ก่อนบ่มีเสียงนี่ค่ะไอติม คงจะรสใหม่ แต่ว่าเราเป็นคนแบบไม่ค่อย ไม่ค่อยเปิดใจให้กับอาหารแบบ ฟิวชั่นหรือว่าอาหารใหม่ๆบ่ค่อยปานใดค่ะ อาหารเก่ามันก็ดีอยู่แล้วนั่นจะคิดว่านะคะ จังซูชินี่ก็บ่ค่อยกินปานใด อากาศร้อนๆนี่ กินหยังก็บ่ค่อยอยากแซ่บค่ะ แต่ว่าคันยามมื้อแลงมาก็สิ กินอาหารได้แหน่จักหน่อยไคกว่ายามมื้อเว็นค่ะยามมื้อเว็นมันมันร้อนมันบ่อยากออกไปไสบ่อยากออกไปหากินอิหยังแฮ่งกินอยู่นำบ้านเนี่ยก็กิน อ่าหยิบนิดๆหน่อยๆ เนาะค่ะมันก็สิมันก็สิอิ่มอิ่มเร็ว ผักปลาอยู่ข้างนอกนี่เหี่ยวแล้วค่ะเนี่ยช่วงนี้ผักมันก็จะว่ายแล้วเนาะค่ะมัน อ่าแดดร้อน แล้วก็ มันมันหนามันแหละความร้อนนี่คือแบบว่าเฮาสิดูแลผักยากเนาะค่ะ ถ้าเป็นแบบพวกอ่า อิหยังล่ะที่เขาปลูกนำกล่องโฟมแล้วก็ อ่า ไฮโดรโปนิกหรืออะไร มันก็สิเลี้ยงง่ายเนาะถ้าปลูกนำดินนี่ดินแห้ง ต้องมีเซแลนต้องดูแล อย่างดีนะคะแต่ปาปลูกไว้นำเดินเลย คือแบบถ้าแดดมานี่ก็คือแห้งต้องเช้าแลงเนาะค่ะ ต้องรดน้ำนั่นแหละ ช่วงนี้ไปเด็ดผักไปดอกเหี่ยว คนก็จะเฉาไปด้วย แดดก็สิไหม้ค่ะแต่ว่าปากก็สิ สงสัยคงสิสะดวกซื้อกินเนาะค่ะเพิ่นเพิ่นเฮ็ดผักแบบปลูกผักแบบออร์แกนิกนะคะเฮาซื้อกินดีกว่าเพราะว่าถ้าเฮาสิมาเฮ็ดเองเนี่ย มันมันค่อนข้างจะ ใช้อ่า ใส่ใจนะคะ แล้วก็ให้เป็นแบบเออไปอุดหนุนคนที่ เขาขยันทำก็ได้แล้วก็ผักริมรั้วเราที่มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหรือว่าเราดูแลเล็กๆน้อยๆจังผักตำลึงจังซี้ค่ะจังพวกถั่วข้างถั่วหยังซี้มันปลูกง่ายเด้อค่ะมันบ่ค่อยได้ดูแลอิหยังแค่รดน้ำแล้วก็ใส่ปุ๋ยเป็นบางครั้งคราวแล้วก็พรวนดินเนาะค่ะอันนั้นมันสิดูแลง่ายกว่าพวกสลัด เอ่อพวก เรดโอ๊กหรืออิหยังก็ว่าไปเนาะค่ะ แต่ว่าผักผักปังผักอะไรนี่ก็ก็คือแบบว่ามันเกิดขึ้นง่ายมากเลยค่ะจังบ้านปานนี่ก็ บ่อึดค่ะผัก เราจะเฮ็ดแบบปลูกกินเองแบบออร์แกนิกในในสไตล์ของเรานะคะ ก็ดูแลง่าย ยามมื้อแลงพู้นล่ะค่ะค่อยสิแตะได้กับยามมื้อเช้าถ้าตื่นเช้าอีหลีนี่ค่อยสิค่อยสิได้รดน้ำเนาะค่ะแต่ว่าเราก็รดน้ำยามมื้อแลงแล้วยามมื้อเช้ามามันก็ยังสิชุ่มอยู่นะคะแล้วก็ลางเทื่อถ้าปาตื่นสายแหน่จั่งมื้อนี้ตื่นโมงครึ่งค่ะเพราะว่ามื้อคืนนี่ก็สิ มีงานสังสรรค์เนาะค่ะก็ ตื่นสวยแหน่ ก็พลาดการรดผักไปแต่ก็บ่เป็นหยัง มื้อแลงแดดร่มลมตกก็สิรดน้ำแล้วก็เตรียมตัวออกไป บุญนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันนะคะปากันนานๆที่มาหาหมู่กินข้าวเนาะกะนี่ละมื้อนี้กินอาหารงานบุญบ้านค่ะเพิ่นเฮ็ด เฮ็ดบุญหาผู้ที่ล่วงลับไปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ นี่เริ่มชุ่มแล้ว มีความชุ่มชื่นค่ะ ผิวกายในในช่วงที่แบบว่าเฮาอยู่เมืองไทยในช่วงที่อากาศร้อนนะคะ ผิวนี่ก็สิบ่ได้แห้งเลยชุ่มตลอดเลยค่ะ เนาะค่ะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ